เราต้องเก็บกักน้ำทีค่อนครึ่งค่อนปี
ให้แจก
อืม น้ำที่ทำเกลือเนี่ย น้ำมันเป็นน้ำแบบไหนครับน้ำ
น้ำทะเลมาจากอ่าวไทย สมุทรสาครติดอ่าวไทยเห็นไหมคะ ดูแผนที่ประเทศไทย
อ๋
น้ำทะเลเลย
นั่น
อ คือเป็นน้ำทะเลใช่ไหมครับ?
มาจากอ่าวอินเดียอะไรคือน้ำอ่าวไทยเข้ามา
อ๋
ทะเลเลย
เลย แต่ต้องเอามากักไว้นะ
อ
ไม่ใช่อยู่ดีดึงมาใช้ได้เลยนะ
อ๋อ
อ่ามันเขาเรียกมันทำหัวเชื้อ
ตากตากเลยมา
อ๋อ
อ่าหัวเชื้อ
มันมันต้องใช้ที่เยอะอะ
อ่าพอพอหน้าเกลือปุ๊บมกราเราเตรียมพื้นที่ให้พร้อมอย่างที่ว่า
อ้อๆ
ดึงน้ำที่เราเก็บกักไว้เนี่ยความหนาแน่นความเค็มอ่ะ มันจะอยู่ใต้พื้น
ครับ
มันจะไอ้น้ำฝนมันจะลอย
อ๋อ
อ่า
อาๆๆ
เราที่เราภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ๋อ
น้ำเค็มมันจะไม่ไม่อยู่ลอย มันจะอยู่ที่พื้น
ครับ
มันไงมันไม่ไปผสมกันแน่นอน
อ๋อไอ้ความเค็มของเกลือ
กินความ
ความเค็มของน้ำทะเลมันคือเกลือ มันจะลอยขึ้นมาข้างบน
ใช่ มันอยู่พื้นสิมันมันหนัก
อ๋อ มันหนัก มันอยู่พื้นอ๋อ
อ่า ถ้าน้ำฝนให้ตกยังไง มันน้ำฝนมันอยู่
พอน้ำฝนมันก็ระเหยออก
มันไม่ระเหยมันอยู่เหนือน้ำอ่ะเราก็เอาออก
อ๋อ อ๋อ เราสูบออกใช่ไหม?
ถูกต้องเปิดเปิด
อ๋อเปิดออก อ๋อ
น้ำเค็มก็กักไว้เงี้ยพอถึงหน้าเกลือเราก็เอามาทำ
อืมแล้ว
ให้ความหนาแน่นมันได้
ก็ใช้ ใช้ลมใช้แดดนั่นแหละพี่ต้องตาก
เออ
อืม
ต้องตากไว้
ให้ความหนาแน่นมันได้พี่ใช้แรงงานคน
อืม
อ๋อ
แรงงานเครื่องจักรไม่ได้เลยนาเกลือนี่คือใช้ไม่มันจะใช้รถเกี่ยวมันนาข้าวงั้นไม่ได้เพราะพื้นมันจะเละหมด
อืม
ใช้แรงงานคนล้วนๆจ้ะทั้งการเอาขึ้นทั้งการเอาเหมือนคนเข็นดินเข็นปูนอะไรอย่างงี้ขึ้นมา
ครับ ครับ เกลือ นาเกลือทำได้ปี หนึ่ง ปีทำกี่ครั้ง?
อ่ะอันนี้พี่ถามลุงที่ทำได้ปีละกี่หนลุงหนเดียว
หนเดียว ฤดูเดียวฤดูเดียว
ฤดูเดียวฤดูแล้ง
ฤดูแล้ง
อื
ทำได้หนเดียว
ม
ฤดูแล้งครับทำได้ทุก
ทำได้ฤดูแล้ง ฤดู
เออฤดูแล้ง
หนึ่ง
สามเดือน
สาม เดือน ระยะเวลาทำ สาม เดือน
มกรากุมภามีนาเมษา
อื
แต่ว่าฝนมาแล้วก็พฤษภาหน่อย
ม ที่เห็นโกดังเกลือเยอะ ๆ นี่ ก็คือนั่นแหละ ทำผลผลิตจากฤดู
ใช่
เออตาม
หนึ่ง
แล้วเก็บเข้า
ฤดู
ฤดูต่อ
ยุง
เออ
หนึ่งปี
โอเค
หนึ่งปีต่อ
เก็บเข้ายุง
หนึ่งฤดู
เออทำได้ก็เก็บไว้ในยุ้ง
เก็บเข้ายุงขายทั้งปี
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไปไว้ข้างนอกนะฝนจะกินไง
อืม
เก็บเข้ายุ้งเลยขายทั้งปี
เก็บเข้ายุ้งเลย
ครับ เกลือ คือมาเป็นเม็ดเนี่ย
กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะ
อ่า มาจากไหน
เออ
อ่า
อ่า ขั้นตอนการผลิต
ครับ
อ่า ผลิตยังไง เสียดายนะเราไม่มีโอกาสได้ ล ด ได้ลงเที่ยวนาเกลือ เพราะว่ามันไม่ใช่ฤดู
มันไม่ต้องมาหน้าเกลือใช่
เราต้องมา
พี่มาเมษา
ฤดู
เมษา
ฤดูทำนาเกลือต้องมาเดือน
เมษาเต็มเต็มเลย
เมษานี่
มา
เดี๋ยวพี่จะได้มาถ่ายคลิปตอนที่เขาเอาขึ้นว่าเขาเอาขึ้นยังไง
มาจะ อ๋อ
อ่า
ครับ ๆๆ
ตอนได้ผลผลิตเลย
เออ
อ๋อ นั่นคือเก็บผลผลิตช่วงนั้นเลย
เออเก็บผลผลิตเลย
ใช่
ระยะเวลาทำประมาณ
มาเลย
สามถึงสี่ เดือน ประมาณนั้น
ใช่เดือนแรกก็ได้หนหนึ่ง เขาเรียกยี่สิบห้าแดดถึงจะเอาเอาขึ้นทีหนึ่งยี่สิบห้าแดดขึ้นหนึ่งเดือนก็เอาขึ้นได้สามไอปีเอาขึ้นได้ประมาณสามถึงสี่ครั้ง
อ๋อ อ๋อครับ
ก็ได้แค่นั้นแล้วเก็บเข้ายุ้ง
ครับ เป็นโกดังเลยนะ
อ่ะ
เกลือเป็นโกดังเลยนะครับ
นี่ อ่าเขาเรียกว่าภูมิปัญญาเด็กรุ่นใหม่ทำไม่เป็นแล้วนาเกลือต้องดู
นู้น ทางนู้นทางนี่
เหรอครับ
ให้ลุงอ่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับทำนาเกลือเนี่ย
ทางนู้นนะ
ลุงอ่ะตั้งแต่อายุลุงกี่ปีอะถามลุงดิ
ลุงลุงสุดหล่อนี่ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่อาชีพเลยครับตั้งแต่พ่อแม่ให้มาเลย
ตั้งแต่วัยรุ่นพูดง่ายๆเถอะ
อ๋อ ทำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
รับมรดกเลยรับมรดกพ่อแม่มาเลยครับ
อ๋อแล้วแล้วที่เห็นกรอกกรอกเกลือนี่กรอกไปทำอะไรครับนี่กรอกใส่ถุง
ขายครับ
ขาย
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 ขายครับ
อืมเกลือเกลือทำไมมีมีหลายแบบหลายประเภทเลยที่กอง
พี่ โอ้โยแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะพี่
เพราะเพราะ
ขาดไม่ได้เลยเกลือมีประโยชน์
เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดทั่วประเทศมาที่นี่ที่เดียว คือเกลือที่นี่
เพราะว่าอะไร
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยที่นี่ที่ไหน
เอาวันนี้ คือสมุทรสาครกับสมุทรสงคราม
อ๋อครับ
และเกลือกินส่วนใหญ่จะทำที่สมุทรสาครได้ที่เดียว
ครับ
ส่งทั่วประเทศทั่วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดต้องมาที่นี่
เพราะมันเป็นใน เพราะมันเป็นธรรมชาติในเกลือเละมันเกลือเลนเนี่ยมันมันนาเลนเนี่ย
อ่าธรรมดาน้ำทะเล คือเกลือทะเล
ที่ทำนาเกลือเนี่ยเราผลิตมีกี่ประเภท
เม็ดดอกปน
เม็ดดอกป่น
เออ
สามจังหวัด
คืออะไรเม็ดดอกป่น
ก็คือดอกเกลือนี่
อ๋อนี่คือดอกเกลือใช่ไหมครับ
เออนี่ดอกเกลือครับ
ใช่ แล้วก็เกลือเม็ดที่พี่เอาไปคือใส่มะพร้าวกับเกลือเม็ดกินก็คือขาวอย่างนั้นกิน
อ๋อนี่นี่คือแบบนี้คือเม็ดเป็นเม็ดใหญ่
อ่า ไปดอง อ่า ดองปลาร้าปลาเค็มเอาไม้
ดองปลาร้าปลาเค็มใส่อะไร
ใส่มะพร้าวใส่นาข้าว
เหรอ
หวานนาข้าวแล้วไอ้
ให้วัวกินนะวัววัวกินหมดวัวกินได้
อ่าให้วัวกินนาข้าวมันไอ้นี่ มันจะรวงมันจะออกรวงดี
อ๋อ
ใช่ไหมตกไอ้เนี่ย
แล้วแล้วรสชาติมันดีกว่ารสชาติมันออกหวาน
ข้าวข้าวมันจะหอม
เออไปรสชาติ
ทดลองปลูก
อ่ะ
พร้าวน้ำหอม
นี่แน่แจ๋วเลยเนี่ย
อ่าภาคอีสานแล้วทีนี้มัน
ทีนี้ว่าภาคอีสานนะพี่น้ำมันไม่รักจืดหลังเค็มเหมือนเหมือนสมุทรสาครบ้านแพ้วทำไมมะพร้าวน้ำหอมดก
อ่าฮะ
อ่ะเพราะน้ำมันรักจืดรักเค็มว่ามะพร้าวอ่ะโดยสัญชาติเขาแล้วเขาชอบน้ำแบบนั้น ที่อื่นมันถึงได้ไป
น้ำแบบเป็นน้ำเค็ม
น้ำจากอ่าน้ำกร่อยๆ
อ๋อ
แต่ภาคใต้เขาดีนะภาคใต้เขาเอาด้วยเนี่ยเขาเอาพาไป
อ่าภาคใต้มันมะพร้าวได้อ่ากระเพาะน้ำน้ำน้ำเขาได้
เรือไปลง
อ่าแล้วทีนี้เราจะทำไงอ่ะถึงจะให้
เราทำไงคือเอาเกลือไปช่วยมันก็ช่วยได้แค่แบบไม่
ก็โรยโรยนะโรย
แค่โรยๆแต่มันก็ไม่เหมือนน้ำอย่างนี้เข้าใจปะไม่
อ่า
โรยตามโคนต้น
ว่าภูมิอากาศภูมิประเทศแต่ละที่มันไม่เหมือนกันไม่งั้นก็ทำกันได้หมดอะสิเหมือนเราทางเนี้ยปลูกยางพาราได้ไหมไม่ได้
อ๋อ
เหมือนกันมะพร้าวไปปลูกอย่างแถวเหนืออีสานดินดินเปรี้ยว
อ๋อ
ดินกรดเป็นด่างมันไม่สู้ไม่เหมือนดินแถวนี้ไม่ได้อะ
อ๋อ
แล้วเราต้องมานั่งขนส่งเกลือขึ้นไปอะ
ถึงว่า ครับ
มันลำบากปะ
อืม
แล้วครับเนี่ย
หนัก อืม
มหาลัยมหาแม่กลองนี่เขาย้ายนะไอ้พวกสวนพวกอะไรเนี่ยพวกจุลินทรีย์ส่วนมะพร้าวเนี่ยเขาเอา
เห็นป้าราชภัฏสวนสุนันท์เขามาเปิดตรง
เออเขาเอาไอ้พวกหนังไอ้พวกเนี่ยอะไรอะไรไอ้ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยขี้แดดเออปุ๋ยขี้แดดไปใส่
ปุ๋ยขี้แดดจะใช้ดีนะพี่รู้จัก
มันจะได้ตีรสออกรสหวาน
แล้วทีนี้เราต้องต้องต้องเอาเกลือไปใส่ใช่ไหม
งามออก
ใช่
วิธีการใส่เราใส่ยังไงอ่ะ
ไปโรยเขาโรยครับ
ก็แนวพุ่มใส่โรยรอบๆห่างจาก
อ๋อ
เขาโรยรอบๆครับ
โคน
ต้องพรวนดินไหมฮะ
ไม่ต้องเนี่ยมันอมน้ำชุ่มน้ำของมันไปเองมันละลายน้
ต้องครับ
อ๋อครับ
คือจะน้ำละลาย
ำมันก็จะไป
มันก็
ไปเอง
เป็นแร่
ซึมซึมผ่านพื้น
มันไปเป็นแร่ธาตุให้ดินให้ความเค็มพอไม้ผลมันไม่เจอความเค็มแล้วมันก็ไปทะลึ่งดกไง
เออมันซึมไปเอง
อ๋อ
อ่ามันเหมือนเราเหมือนเรากินข้าวกับแกงจืดอยู่ทุกวันทุกวันพอเปลี่ยนเป็นแกงส้มมาอุ้ยตายอร่อย
<laughs>
อ่า
มันจะดูดซึมไป
กินเยอะ
อ๋
เองครับ
ขึ้นอ่ามันมัน
อ
โรยโรยโรยโคนต้นมันจะดูดซึม
สไตล์เดียวกัน
แสดงเกลือมีส่วนสำคัญเลยทำให้พืช
ไปเองครับ
เกลือเนี่ยเจ็ดเจ็ดวันมีที่นี่ที่เดียวใช่
พืชผลเนี่ยมัน ออกออกผลดี
อ่าเมื่อวานนี้ค่ะรัฐบาลยังบอกว่าอะไรว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่ว่ามีพร้อมอาหารห้าหมู่ไอโอดีนในมีไอโอดีน
อ่า
เออ
ก็ถึงไอโอดีนก็ถึงที่อื่นประทางประเทศไม่มีนะไอโอดีนนะไอโอดีนฉีดสารเคมีเข้าไปมันเกลืออีสานนะเขากิน
อ๋อ จืดๆเลยใช่ไหม
เขากินสารเคมีนะไอโอดีนของต่างชาติอ่ะ
ตอนนี้มัน
อ๋อ
ไม่เหมือนบ้านเรานะ
มันมัน
บ้านเราเปรี้ยวหวานมันเค็มไอโอดีนถึงพร้อม
ทะเลกู ทะเลทะเลสาบทะเลนั่น
ไม่มี เออน้ำมันทะเลนี่
ทะเลเลด เลที่นี่ทะเลเลดครับไม่ใช่ทะเล
ไอ
ที่นี่ที่ลุงทำเนี่ยที่ไหน
สาบ
ที่สมุทรสาครครับ
พิกัด สมุทรสาคร
ครับ
อ่า
เป็นแหล่งทำนาเกลือ
ครับ
อันดับ
หนึ่งของในประเทศไทยครับ
หนึ่งของ ในประเทศไทยเลย
ที่นี้เขาจะเป็นขี้เลน บริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็น ท้องอ่าวกระทะนะครับ
อ๋อทำมากี่ปีแล้วครับลุง
ก็หลายปีเหมือนกันเนี่ย
หลายปี
เออ
แต่อายุสิบสองนี่ลุงอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ้าวแล้ว ตอนเนี้ย
ห้าสิบกว่าแล้วครับ ทำมั่งไม่ทำมั่งแล้วแต่อารมณ์เรา
<laughs> แล้วแต่อารมณ์เราอ้าว เกลือเนี่ยเกลือเขาบอกว่าเกลือมีประโยชน์มีประโยชน์หลายอย่างเลยเกลือ
โอ้ร้อยแปดพันเก้า
อ่าร้อยแปดพันเก้าเลย
เกลือนี่รักษาโรคได้เยอะครับ
อ่า
เกลือเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุด
อ่าครับ
เกลือครับ
คืออะไรครับคืออะไร
นี่คือดอกเกลือครับ
ดอกเกลือ
ครับ
เอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับ
ขัดผิวทำสปาได้ครับ
อ๋อ
ตัวขัดผิวเนี่ย ตัวนี้อร่อยครับ
รับประทาน
อ๋อครับ
เกลือบริสุทธิ์เลยครับ
ครับไป
ไม่ถามไม่ถามกันแล้วดอกเกลือมันคืออะไร
ไปดองไปดองเอาไปหมักพวกปลาสดอะไรได้เลยถนอมอาหารได้เลย
ได้ได้ครับได้ครับ
อืมนี่ครับ
และนี่ก็คือว่าตอนนี้รู้สึกว่าต้องถามแม่ค้าเขาด้วยนะว่าไข่เค็มเขามาซื้อไปทำไข่เค็มน่ะอันนี้แหละดอกเกลือนี่แหละ
เอาตัวนี้ด้วยด้วยนะ
ครับแม่ค้าเขาจะลืมหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
อ่า อ่าหนึ่งหนึ่งประเภทแล้วแล้วทีนี้ประเภทที่สองนี่คืออะไรนี่นี่เกลืออะไรนี่
นี่เกลือเม็ดครับ
เกลือเม็ด
บริโภคก็ได้ครับใส่แกงก็ได้
อ๋อ
ไปทำไอติมทำไอส่วนมากเขาจะเอาไปเป็นเบียร์เป็นวุ้นนะครับ
อ๋อครับผม
เอาไปปั่นให้เป็นวุ้นอ่ะ
ใส่น้ำแข็ง
เขาเขาจะปั่นใส่เป็นคล้ายๆไอ้น้ำแข็งหลอดน่ะ
อ๋อ อ่าอ่าแล้วไปดูมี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 อะไรอีก
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ครับยาขี้แดดเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
มีปุ๋ยขี้แดดนะครับ
อ่ายกยกขึ้นมาหน่อยยกโชว์ถุงอันนี้คืออะไรครับ
ปุ๋ยขี้แดดครับ
จากเกลือปุ๋ยขี้แดด
ปุ๋ย ครับ
มันเกิดจากตรงไหนครับเนี่ยถึงมาเป็นแบบนี้
เกิดจากพวกเคยนะครับพวกเคยพวกสาหร่ายที่เข้ามาที่เราเอาน้ำจากทะเลเข้ามาน่ะ ผัดน้ำทะเลเข้ามาทำนาเกลือนะครับ
อ่าอ่า อ่าคือเป็นแบบนี้แล้วประโยชน์เขาเอาไปใช้อะไรบ้างใช้งานยังไงบ้าง
ครับผม ไอ้ตัวนี้ถ้าถ้าอยู่บริเวณนี้กุ้งแชบ๊วยเขาก็จะกิน
อ่า
กุ้งนะครับกินเพราะว่าเขาเป็นพวก เป็นคล้ายๆพืชที่ว่าอาหารของสัตว์
อ่า
เพราะว่า ปลาคางดำปลาโบเทศเขาก็กินไอ้นี่
อ๋อ
นี่แหละครับ ไปกงไปอะไรที่ว่าแพงๆก็กินนี่นี่แหละครับ
เอาไปใส่ต้นไม้ได้ไหม
ได้ครับผลประโยชน์เขาสารพัด
อย่างเช่นว่าใส่ต้นไม้ใส่อะไรบ้างได้ต้นอะไรได้บ้าง
ถ้าได้ผลประโยชน์ที่ดีสุดๆคือส้มโอกับมะนาวครับ
ส้มโอมะนาว
ครับผม
ใส่แล้วจะได้ยังไง
ผลผลิตออกมา จับหมูไปหรือเปล่ามันก็หวานนะที่เขาทำกับดินโดยตรงเลย
อ๋อ
ดินจากธรรมชาตินี่ครับแบบนี้เนี่ย
อืม
เขาจะเป็นดินคล้าย พวกดินคล้ายๆดินประเสวอะดินเค็ม
แล้วแล้วเกลือที่อันนี้เกลือทำไมมันเม็ดละเอียดจังอันเนี้ย
อันนี้ก็ปนครับ
เกลือป่น
ครับจะ ลูกโม่สักโม่หินน่ะเขาจะบดปน
อื ม
ล้างล้างจากเกลือเม็ดให้สะอาดแล้วก็มาป่น
ครับ อืม
นี่นะครับล้างจากเกลือพวกนี้ เกลือผ้าใบก็อีกอย่างหนึ่งเกลือผ้ายานนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาเขาจะไม่โดนดินพวกนี้จะไม่มีสารไอโอดีนจะไม่มีอะไร
อืม อ่า ครับ
การกระทบแสงแดดลงมาจากน้ำจากผิวน้ำไปลงสู่ใต้ดินความร้อนขึ้นระอุขึ้นมา
อ่าครับ
เขาจะมีไอ้ประหลอดวัดน้ำครับ
อ๋อ พิกัดอยู่ที่ไหนนี่นาเกลืออยู่พิกัดอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดลูกค้าเขามาซื้อเกลือเนี่ย
อ่าตำบลนาโคครับ
ครับ
พระรามสองกมสี่สิบเก้าครับ
อ่าจังหวัดอะไรอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
ครับผม
ตำบลนาโคก
<laughs> มาเจอดุงมาเจอกับลุงได้เลย
มาเจอได้เลยผมจะได้วิ่งหนี
<laughs> โอเค